สวัสดีครับ ผมชื่อนายณฐกร ชินอนุกูลพงศ์ครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ เรียนที่ สายการเรียน วิทย์คณิตครับ โดยเกรดเฉลี่ย 3.43 ผมอยู่ในห้องความถนัดด้านภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจะถามว่าทำไมผมอยาก เข้าคณะนี้นะครับแผนกล้องไปครับ คณะ วิศวกรรมนะครับ ผมอยากเข้าวิศวกรรมไฟฟ้าครับ เพราะเนื่องจากเนี่ยผมมีความสนใจในด้าน วิชาฟิสิกส์ครับ แล้วก็ผมยังมีความถนัดในด้านของวิชาคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในภาคของวิศวกรรมศาสตร์ครับ ผลงานที่ผมมีเนี่ยผมเคยลงเรียน วิชา drawing นะครับ เป็นหนึ่งหน่วยนะครับด้วยได้เกรด C นะครับ เป็นภาควิชาที่สำคัญนะครับ เป็น หน่วยวิชาที่ต้องใช้ในการประกอบกับ ภาคของวิศวกรรมศาสตร์ครับ ซึ่งผมเริ่มมีความสนใจเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กแล้วครับ ผมเคยมาเดินอ่างแก้วเมื่อตอนมัธยมต้นครับ แล้วผมก็เดินมาที่ตรงลานเกียร์นี้ครับ ทำให้ inspire ผม <laughs> ทำให้ผมอยากศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงอยากเรียนที่ <laughs> มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ผมมีความทรงจำดีๆกับที่นี่มากครับ ผมเนี่ยเคย มาเรียนที่อ่างแก้วครับ มีความทรงจำดีๆ
เอ็นแดเนียเขาเป็นยอด